สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ตลาดหุ้นไทยวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ก็กลับมาอยู่ในปิดในแดนบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดัชนีปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์เก้า จุด บวกขึ้น สี่จุดแปดแปด จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ โดยในจำนวนนี้เนี่ย สองหมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาทเนี่ยเป็น Big Lot ของหุ้น เอ่อ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ตัว ตัวหุ้นในเครือของในในกลุ่มของคุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะครับ ก็มี Big Lot ไปเมื่อวาน สองหมื่นสองพัน แต่ว่าภาพรวมตลาดเนี่ย หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ต่างชาติกลับมาซื้อนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทนะครับ ร่วมกับโบรกเกอร์ที่ซื้อสุทธิ ห้าร้อยสอง ล้านบาท ส่วนกองทุนขาย สามร้อยสามสิบสอง ล้านบาท รายย่อยขาย หนึ่งพันสามร้อยแปด ล้านบาทนะครับ หุ้นก็ ตัวที่กลับมาเป็นตัวกลุ่มผลักดันหลักอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับ ส่วนหุ้นกลุ่มอื่นๆก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนหน้ากันไปนะครับ บางตัวก็มีการพักตัวลงยกตัวอย่างเช่นหุ้นในกลุ่มของปิโตรเคมีที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นแรงก็มีการปรับตัวลงนะครับ ตัวเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเรา สลับไปพูดคุยในเรื่องของ การลงทุนของต่างประเทศบ้างนะครับ เป็นทิศทางของตลาดการเงินการลงทุนต่างประเทศนะครับ เพราะว่าในเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทาง คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงิน หรือ เอ็ม โอ เอ็ม ซี ของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ย ได้มีการประชุมนะครับ แล้วก็มีมติ ที่จะให้คงดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะครับ ซึ่งการประชุมในครั้ง วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็เป็นที่จับตามองของ แวดวงการลงทุนนะครับ เพราะว่าอยากจะเห็นทิศเห็นทางเห็นถ้อยแถลงของเฟดที่จะออกมาถึงภาพ นโยบายการเงินในช่วงในอนาคตข้างหน้านะครับ โดยเฟดเนี่ยก็มีถ้อยแถลงโดยระบุว่า ธนาคารกลางเนี่ยจะยังคงใช้เครื่องมือทุกอย่างนะครับในการสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ เพื่อให้มีการจ้างงานเต็มศักยภาพนะครับ แล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวขึ้นสู่ระดับเหนือเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมองว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยยังคงส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การจ้างงานแล้วก็เงินเฟ้อในระยะสั้นนะครับ แล้วก็สร้างความเสี่ยงต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในระยะกลางนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเฟดก็ยังพูดถึงนะครับ นโยบาย ผ่อนคลายทางการเงินเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี นะครับ ซึ่ง เฟดก็ยังคงซื้อพันธบัตรตามมาตรการ คิว อี ในวงเงินรวม หนึ่งจุดสอง แสนดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับโดยเฟดจะซื้อ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐวงเงิน แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนแล้วก็ซื้อตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันการจำนองหรือว่าที่เรียกว่า เอ็ม บี เอส เนี่ยในวงเงิน สี่หมื่น ดอลลาร์ต่อเดือนจนกระทั่งบรรลุเป้าหมายของเฟดในการจ้างงาน เต็มศักยภาพและรักษาเสถียรภาพของราคานะครับเพราะฉะนั้นในมุมของนโยบาย คิว อี เนี่ยนอกเหนือจากคงดอกเบี้ยในระดับต่ำแล้วมองเศรษฐกิจยังมี ความเสี่ยงแล้วเนี่ยก็ยังคงมาตรการ คิว อี เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้เฟดก็ได้ออกประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจนะครับโดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะหดหดตัวลงเพียง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จากเดิมที่คาดว่าจะหดตัวลง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะมีการขยายตัว สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วจากเดิมที่คาดว่าจะมีการคาดขยายตัวเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ขยับขึ้นเป็นคาดว่าจะขยายตัว สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่จะคาด อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ในระยะยาวนะครับคาดว่าจะขยายตัว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ว่าจะขยายตัว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในมุมของตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ยังได้รับแรงหนุนจากความคืบหน้าในสภาคองเกรสนะครับ หลังจากที่สมาชิกรัฐสภาและก็ผู้ช่วยหลายคนเนี่ยได้มีการเปิดเผยว่าคณะตัวแทนเจรจาสภาคองเกรสคองเกรสเนี่ย ใกล้บรรลุข้อตกลงร่างกฎหมายเยียวยาผลกระทบของโควิด สิบเก้า มูลค่า เก้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ รวมถึง เรื่องของเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ขยายสิทธิประโยชน์คนว่างงานนะครับในวงเงินราว หกแสนถึงเจ็ดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยอาจจะมีการ ลงมติได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยความคืบหน้าในเรื่องของการออกมาตรการ ตรงนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณมิตร แมคคอนเนลนะครับผู้นำเสียงข้างมากในฝั่งวุฒิสภาของสหรัฐนะครับกล่าวว่า แกนนำในสภาคองเกรสเนี่ยมีความคืบหน้าในการเจรจาเกี่ยวกับการออกมาตรการนะครับแล้วก็ รวมถึงการออก กฎหมายงบประมาณชั่วคราวเพื่อหลีกเพื่อหลีกเลี่ยงการปิดหน่วยงานของสหรัฐ นะครับอันเนื่องมาจากการขาดแคลนงบประมาณหรือที่เรียกว่า government shutdown นะครับทั้งนี้เนี่ยหากสภาคองเกรสเนี่ยไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเนี่ยก็จะทำให้หน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยเผชิญสภาวะชัตดาวน์เนี่ย ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับแล้วก็ พวกกลุ่มชาวอเมริกันที่ตกงานเนี่ยจะไม่ได้รับเงินชดเชยจากสวัสดิการว่างงานในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ ในส่วนของ ภาวะ ตัว ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยตัวดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับลดลง สี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด จุดนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากลับกันเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเพิ่มขึ้น เอ่อ หกจุดห้าห้า จุดนะครับนิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ตัว NASDAQ เนี่ยเพิ่มขึ้น เอ่อ หกสิบสาม จุดนะครับปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบแปด จุดซึ่งถือเป็นการเอ่อปรับตัวขึ้นเอ่อทำ เอ่อ New High ได้ด้วยของตัว ตัว NASDAQ นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเอ่อ NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี เนี่ยปิดบวกนะครับหลังจากที่ได้รับปัจจัยบวกจากทางเฟดนะครับที่ มีการ อัดฉีดเงินเข้าสู่ ตลาดเพื่อต่อสู้กับสภาวะถดถอยนะครับแม้ว่า ยังมองว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะ มีความเสี่ยงอยู่แต่ว่าก็มองว่ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในการในในในช่วงปีหน้าหลังจากที่เริ่มมีการฉีดวัคซีนตัวไวรัสโคโรนานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีตัวเลขออกมาค่อนข้างซบเซานะครับโดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเองเนี่ยก็เผยยอดค้าปลีกในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการตกลดลง ต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองนะครับก็ผลกระทบจากโควิดนะครับแล้วก็ภาคครัวเรือนเนี่ยมีรายได้ลดลงแล้วก็ ชาวอเมริกัน ประสบภาวะตกงานนะครับด้าน ไอ เอช เอส Markit นะครับระบุถึงดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ นะครับ ภาคการผลิตเบื้องต้นเดือนธันวาคมของสหรัฐเนี่ยลดลงสู่ระดับ ห้าสิบหกจุดห้า ซึ่งเป็นระดับต่ำสุด ในรอบสองเดือนนะครับจากระดับ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ในเดือนพฤศจิกายนขณะที่ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเบื้องต้นเนี่ยก็ร่วงลงสู่ระดับ ห้าสิบห้าจุดสาม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบสามเดือนนะครับจากระดับ ห้าสิบแปดจุดสี่ ในเดือน ก่อนหน้านี้นะครับก็ภาพรวมก็ตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ ปิดผสมผสานนะครับ ทางดาวโจนส์เนี่ยปิดลดลงนะครับแต่ว่าทาง เอส แอนด์ พี NASDAQ เนี่ยปรับเพิ่มปิดเพิ่มขึ้นแล้วก็ NASDAQ เนี่ยมี การทำ New High ได้ด้วยนะครับขึ้นทำ New High ได้ด้วยส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐโดยเฉพาะตัวเลข พี เอ็ม ไอ เนี่ยซึ่งเป็นตัวเลขที่ชี้วัดเรื่องของการเติบโตทางด้าน การผลิตเนี่ยก็ส่งผล ให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีการ ชะลอตัวกลับลงมานะครับ ส่งท้ายนะครับเรามาดูกำหนดการประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือว่าเฟดในช่วงปี สองห้าหกสี่ นะครับหลังจากที่วันนี้เราเห็น รายงานแล้วก็ทิศทางการประชุมในครั้งสุดท้ายของปี สองห้าหกสาม ไปแล้ว ในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยเขาก็มีกำหนดการประชุมของ เฟดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งครั้งแรกของปีเนี่ยจะประชุมกันในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับแล้วก็ไล่ไปเป็น สิบหก สิบเจ็ด มีนา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายน สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนะครับแล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยา สองถึงสาม พฤศจิกาแล้วก็สุดท้าย สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคมในปี สองห้าหกสี่ นะครับก็เอามาอัปเดตกันสำหรับทิศทางการประชุมของเฟดที่ผ่านมาในค่ำคืนนี้เป็นการประชุมส่งท้ายของปีนะครับเฟดยังคงดอกเบี้ยในระดับต่ำนะครับแล้วก็ยังมองที่จะใช้เครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อที่จะให้มีการจ้างงานเต็มประสิทธิภาพแล้วก็เงินเฟ้อขึ้นไปสูงกว่าระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายนะครับยังคงดำเนินนโยบาย คิว อี ระดับ หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับแล้วก็ ตัวตลาดหุ้นเองในฝั่งของ เอส แอนด์ พี และก็ NASDAQ ก็รับปัจจัยบวกตรงนี้ในขณะที่ตัวดาวโจนส์เนี่ยอาจจะมีการย่อลงตามตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ดีนะครับเมื่อทิศทางเป็นแบบนี้เนี่ยเราอาจจะยังคงเห็นทิศทางของเงินดอลลาร์ที่ยังคงอ่อนค่าลงนะครับแล้วก็อาจจะมีปัจจัยบวกที่จะส่งผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงให้เราดูต่อเนื่องไปในช่วงปลายปีนี้ต่อเนื่องถึงต้นปีหน้าก็หมายถึงตัวตลาดหุ้นแล้วก็สินทรัพย์อื่นๆนั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ